ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต สองห้าห้าแปด ณ วัดเทพพรสวรรค์ธารหวาย ตำบลสระทะเล อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ งานเริ่มวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าแปด รวมงาน เจ็ด วัน เจ็ด คืน ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าแปด เวลา สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า น.ร่วมเป็นเจ้าภาพจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพลงทานงานบุญต่างๆ อุปสมบทหมู่ได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรง พระอธิการพิชัยรัตน์สันตจิตโต ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 สาม สอง หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 สาม สอง หก ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า แปด ทางคมนาคมสะดวกมากๆครับ เข้าได้หลายทางทางทาง